สวัสดีครับ วันนี้มาดูว่าเราจะลองมาเดา มาเก็งข้อสอบกันนะครับว่าอาจารย์จะออกแบบไหนนะครับ ถ้าให้มาแบบนี้มีโอกาสแบบไหนที่จะยากขึ้นกว่านี้ อีกมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะ เอาง่ายๆก่อน โจทย์อาจารย์ให้มาแค่นี้นะครับ แต่ของจริงอาจจะมากกว่านี้สักเล็กน้อยอย่างที่อาจารย์บอกหรืออาจจะ ไม่เล็กน้อยก็ได้ อ่ะแบบไหนบ้าง สมมติว่าให้มาแบบนี้เราก็อาจจะต้องเพิ่ม อ่ะอย่างไพ่เนี่ย นะครับ มันเป็น array สามตัว อาจารย์อาจจะให้จริงๆคือเจ็ดตัว จริงๆก็จะประมาณห้าตัวอย่างเงี้ยเจ็ดตัวเพื่อให้มันยากขึ้น นะครับอันนี้เดาใจนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่ม ตอนแรก อันนี้เป็นสี่เพิ่มเป็นห้านะครับ เพิ่มอะไรเข้ามาดี อ่า น่าจะเป็น ต้นทุนแล้วกันนะครับ ให้เป็นโค้สก็เจ็ดเหมือนกัน ต้นทุนของแต่ละอันนะครับ ต้นทุน แล้ว profit อยู่เหมือนเดิมนะครับ ต้นทุนหายังไง อ่า อันนี้ ไม่ใช่ละ เวลาเราจะหาต้นทุน ดังนั้นเวลาที่เราจะคำนวณเราก็ต้องคำนวณแบบนี้นะครับ ก็คือเอา price ในตำแหน่งนั้นๆนะครับ มาลบออกจากต้นทุนคือ cost ในตำแหน่งนั้นๆ แล้วก็ เอาไป คูณกับจำนวนนะครับ ในตำแหน่งนั้นๆ มันก็จะได้ ในส่วนของชิ้นนั้นมาแล้วก็เอาไปบวกกันเรื่อยๆนะครับ บวกกันไปอันเนี้ยบวกกันไปเรื่อยๆ อ่ะ ยังไม่พอ ตรงนี้ แทนที่จะเอาไปคูณกันตรงๆแบบนี้เราก็อาจจะ อันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนนะครับ ไม่ให้มาเป็นแบบนี้ละ จะให้มาเป็น array แทน array เจ็ดตัวนะครับ อ่า ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสี่ สี่ตัวละ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสอง หกตัวนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เป็นต้น พอให้มาเป็น array เราก็ต้องใส่ แล้วก็อาจารย์ก็จะกำหนดนี้ให้มาเป็น array นะครับ อันนี้คือเดาใจอาจารย์ล้วนๆนะครับ ซึ่ง array มันก็ต้อง ตามจำนวน คือ array float รับเข้ามา อ่ะ แบบนี้เป็นต้น พอเราคำนวณนี้เสร็จปุ๊บ ได้แต่ละชิ้นมา มันต้องเอาทั้งหมดเนี่ย ไปคูณกับ tag ด้วยนะครับ tag i ด้วย อ่า มันจะดูยากขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ ส่วนจริงอาจจะยากกว่านี้เยอะก็ได้ i เป็นแบบนี้นะครับ input ก็จะ input ค่า สาม ตัวนี้เข้ามา ใช่ไหม แล้วก็ให้หา profit ซึ่ง profit ก็เท่ากับตรงนี้นะครับบวกกัน อันนี้คือโจทย์ที่คิดขึ้นมาเองนะครับ ถึงตรงนี้แล้วอยากให้หยุดวิดีโอไว้นะครับ แล้วลองทำเองนะครับ ก่อนที่จะเปิดหน้าถัดไป เอ้ย ก่อนที่ผมผมจะรันถัดไปแล้วทำให้ดูนะครับ ให้คุณลองทำตรงนี้เอง ถ้าคุณทำได้นะครับ ก็มีโอกาสสูงที่จะมีคะแนนในการทำข้อสอบปลายภาคนะครับ ลองนะครับ จะทำให้ดูนะครับ ก็จะเป็น ของก๊อปมาเลยแล้วกัน struct อยู่นี่นะครับ แล้วก็ company อย่าลืมใส่ปีกานะครับ struct ต้องมี semicolon แต่ฟังก์ชันไม่ต้องมี semicolon นะครับ อ่ะ เริ่มต้นเลยนะครับ ประกาศตัวแปรหนึ่งตัว เออ ถ้าหากว่ามียากจริงๆอาจารย์อาจจะให้ประกาศสองตัวก็ได้ แล้วเอาสองตัวนี้มาบวกกันอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ไหม ให้ print company สองตัวนี้มาบวกกัน อะไรอย่างงี้ เพราะผมประกาศสองตัวแล้วกันนะ อ่ะ คือโจทย์เพิ่ม โจทย์เพิ่ม ก็คือให้ company A company B นะครับ company A profit เอ่อเอามาทำอะไรดี เอามารวมกับ company B แล้วกัน แล้วให้พิมพ์ออกมาว่ารวมกันได้เท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะครับ มันจะดูยากขึ้นนิดหน่อย ถ้าเธอประกาศสองตัว เวลาประกาศเราก็ใช้ typedef ตรงนี้นะครับ ที่ย่อมาแล้ว คอมอาจารย์ก็จะให้มาแล้วนะครับ คือ A แล้วก็ B ด้วยนะครับ ประกาศสองตัวเลย คราวนี้ pointer pointer ก็ต้องมีสองตัวเหมือนกัน ก็เหมือนกันครับ ptr A แล้วก็ ptr B Input ข้อมูล เจ็ดตัวนะคราวนี้ ก่อกันตายเลย อาจารย์บอก ซึ่งจริงๆคงไม่ถึงเจ็ดหรอกครับ แต่อันนี้เอาให้ดูยากไปเฉยๆคอมก็จะ input เป็นคือ พี ที อาร์ เอ ไป แต่ว่ามันจะใส่สองตัวไม่ได้นะครับ เพราะว่าในฟังก์ชันมันให้ใส่แค่ตัวเดียวใช่ไหม เราก็ต้อง input สองครั้งนะครับ คือ พี T พอ พี ที อาร์ เสร็จปุ๊บก็ พี ที อาร์ บี ต่อ อ่ะ อันนี้ก็จะมีปริ้นบอก เป็น company A เออไม่ต้องหรอก อ่ะปริ้นอะไรบ้างนะครับ input มีโอกาสน้อยนะครับ ที่จะจะให้มาสอง company แต่ว่าเผื่อไว้แล้วกัน อย่างแรกคือ name นะครับ อย่างที่สองคือต้องสแกน สแกนเก็บไว้ในไหน เป็น เปอร์เซ็นต์ s นะครับ ว่าเป็น string สแกนเก็บไว้ที่ input นะครับ input เป็น pointer อย่างนั้นใช้ลูกศรชี้ไปที่ name นะครับ มันจะไปแก้ อันนี้จะแก้ที่ A นี่จะแก้ที่ B ต่อไป enter price นะครับ price เนี่ย เป็น array ของ int นะครับ ดังนั้นอย่าลืมว่า int ต้องใช้ เปอร์เซ็นต์ d และต้องมี and นำหน้านะครับ input array นะครับ จะต้องเป็น จะต้องมีตัวชี้คือ index เสมอนะครับ อันนี้ผมให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ นี่จะเปลี่ยนเป็น i ละเมื่อ loop printf นะครับ enter หลังจากนี้แล้วก็มา enter code scan f นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ d ทั้งหมด แล้วก็ close อย่าลืมวงเล็บนะครับ printf enter quantity จำนวน ขายไปกี่ชิ้น ก็สแกน f มา อ่ะ ถึงตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันตั้งเจ็ดนะครับ ซึ่งตรงนี้แล้วก็มีทั้งสามอัน ตรงนี้มันจะยากในการ ถ้าใครจะถึกก็ถึกได้นะครับ Copy แล้วก็วางไว้เจ็ดครั้ง แต่เรา แต่ว่าถ้าหากว่ามันมาเยอะจริงๆ เราก็แนะนำให้ใช้ลูปดีกว่า หัดใช้ลูปไว้นะครับ name ประกาศได้ครั้งเดียวแต่ที่เหลือนะครับ ต้องใช้ลูปหมดเลย i จะน้อยกว่าเจ็ดนะครับ เพราะว่าเจ็ดนั้นเป็นขนาดของ array i บวกบวก อย่าลืมใส่วงเล็บปีกกานะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะวนครบเจ็ดรอบเพื่อรับมา โอ้โห ตายกันพอดี ต้องใส่อันเนี้ยสามครั้ง เจ็ดรอบ มีเฉลยด้วย อ่ะ แล้วคราวนี้มันก็จะไปรัน รันตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมารัน company ที่สองต่ออีก โหดร้ายจริงๆ โจทย์นี้ โหดร้ายกับคน input และอันนี้ทำไงต่อ เราก็ต้องทวนนะครับ ว่ามันถูกไหม อ่า อย่ายอมนะครับ อย่าประมาทนะครับ ว่าเราทำถูกแล้วมันจะไม่ มันจะไม่โชว์อะไรหรือเปล่า เออ ต้องให้มันปริ้นออกมาให้ดูด้วย ปริ้นเจ็ดเนี่ยไหวไหมเนี่ยผมผมไม่เคยคิดว่ามันจะเสียเวลาเลยนะครับ สำหรับตรงนี้ให้เป็น ต้องให้ประกาศชื่อด้วย name จะได้ถูกนะครับ อันนี้ต่อไปก็จะลบออกนะครับ แต่ว่าเพื่อความ โอ้ย อย่าพึ่งดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น a dot price ตำแหน่งที่ i a dot close ตำแหน่งที่ i นะครับ แล้วก็ a dot quantity ตำแหน่งที่ i เหมือนกัน อ่ะก็ ก็พวกนี้มาอยู่ใต้นี้ด้วย เปลี่ยนให้เป็น B ให้ดูว่าถูกไหมนะครับ ลองรันดู input data pointer b ไม่ถูก เพราะว่าอะไร เพราะว่า ยังไม่ได้ลืมเลยนะครับ ก็คือพอประกาศแล้วยังไม่ได้ assign ค่าให้มันถูกต้องนะครับ อันนี้โชคดีนะเนี่ย เดี๋ยวนะ input data โอเค อันนี้ต้องเป็นดอกจันด้วย และอันนี้ก็ต้องเป็น ptr a เท่ากับ and a ptr b เท่ากับ and b อย่าลืมนะครับ ตรงนี้อย่าลืมเด็ดขาด เช็คให้ถูกต้อง เออ ตรงนี้อีก ยังไม่ได้ใส่ int i เอา เอาเข้าไป อึ๊บ คอมพานีแรกนะครับ ผมใส่ทุกอย่างเป็นสองหมดแล้วกัน แบบว่าขี้เกียจอะ ใส่ทั้งเจ็ดรอบอะ อือหือ สมมติว่าตัวเองจะทำอะไรเว่อร์ๆมากเกินไปแล้วนะ ที่เหลือเป็นหนึ่ง อันนี้เป็นหนึ่งหมด ครบเจ็ดยัง ยังไม่ครบ อึ๊บ ปู โอ เค ถูกต้อง อันนี้ก็ถูกต้องเรียบร้อย คอมเมนต์ไว้ก่อนให้ลบออกทีหลัง อ่ะ คราวนี้เรามาคำนวณตรงนี้บ้าง ก็ต้องใส่แท็กเข้าไป เรายังไม่มีตัวแปรตัวนี้ข้างใน เราต้องสร้างขึ้นมานะครับ คืออันนี้อาจารย์ให้มาใช่ไหม ก็ก๊อป มาวาง แต่นะครับ อันนี้เป็น array ต้องใส่จำนวนเข้าไปด้วย คือเจ็ด อ่ะ แล้วก็เป็น float นี่ประกาศตัวแปรให้ถูกต้องนะครับ ตามหลัก คราวนี้เวลาเรียกใช้ void ก็ต้อง แค่วาง อันนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่ ptra กับ tag นะครับ แค่นี้นะครับ ไม่ต้องใส่อะไร มันก็จะคำนวณในส่วนของ company A ให้เรา แล้วก็ company B ก็ทำแบบนี้ ต้องแยกกันนะครับ ถ้าหากว่าอาจารย์ให้มาสองต้องแยกกัน โอเค อ๋อ อันนี้พอดี แต่ว่าไปเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ามา ผมไม่ได้บอกว่ามันต้องแยกเป็นสอง company นี่หว่า แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าหากว่าใครทำ company เดียวได้ก็ทำสอง company ได้แล้วกัน โอเค สอง company นะครับ tax เหมือนกัน พอเข้ามาใน calculator ทำอะไรบ้าง ต้องคำนวณตามนี้ อันนี้ต้องใช้ for loop แน่นอน เพราะว่ามันจะเยอะมากที่จะมากกว่าจะพิมพ์ตามนะครับ มันจะเก็บไว้ใน profit ซึ่งก็คือ cal ขีด profit เท่ากับอะไร เท่ากับ price ก็คือ cal นะครับ ขีด price ศูนย์นี่อันแรกนะ ลองทำอันแรกดูก่อนนะ ลบกับ cost ลบกับ cal แล้วก็ cost นะครับ ศูนย์ คูณกับอะไรอีก call ก็คือ cal cal ขีด call นะครับ ศูนย์ แล้วก็ tag ที tag นี่ไม่ต้องมี cal เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เนี่ย กาดมาอยู่แล้ว ถ้าใช้ชื่ออื่นก็ต้องเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนะสมมติว่าใช้ชื่อว่า B อย่างเงี้ยใช้ชื่อว่า C อย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้เป็น C อ่าอันนี้ใช้เป็น tag ก็ต้องเป็น tag นะครับ ถ้าใครทำอันเดียวก็ดูด้วยว่าถูกหรือเปล่านะครับ เพราะอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่า อ่า อันนี้คืออันแรกนะครับ มันจะคูณมา จากซ้ายไปขวา แล้วก็จะบวกเข้าไปในนี้ อืม อย่าลืมนะครับ ถ้าบวกเนี่ยมันต้องใส่ค่าเริ่มต้นก่อน ถ้าหากว่า profit ต้องเท่ากับศูนย์ก่อน มันจึงจะบวกได้ ไม่อย่างนั้นมันจะบวกเข้าไปที่ค่ามั่วๆนะครับ นี่คือมันจะทำอย่างนี้ทุกรอบนะครับ จนครบเจ็ดรอบ มันก็จะได้ค่า profit ที่ถูกต้องออกมา นี้นะครับสำหรับ เออ ไม่ใช่สิ อันนี้ทำแค่แถวเดียว ถ้าจะทำแบบทุกรอบต้องใช้ for loop เกือบลืม เกือบลืม i น้อยกว่าเจ็ด i บวกบวก นี่นะครับ เปลี่ยนนี้ให้เป็น i ทั้งหมด ทำให้ครบเจ็ดรอบ ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าที่ผมทำมันถูกหรือเปล่านะครับ ใครทำให้แตกต่างก็ลองดูกันว่าของตัวเองถูกไหมนะครับ อันนี้คือจะเอามาบวกกันตามนี้ ลบกันก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปคูณกับ quantity นะครับ ไม่ใช่ conny แล้วก็เอาไปคูณกับ tax ไม่ใช่สิ ภาษีนะครับ มันต้องเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ลบ tax ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ก็น่าจะเข้าใจว่าทำไมต้องเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะลดลงจนหายหมดนะครับ โอ้ เกือบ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  อ่ะ เกือบโดนหลอกอีกละ คราวนี้ก็ปริ้นได้ละ print f profit เปอร์เซ็นต์ d เอ้ย เปอร์เซ็นต์ f dot สอง f นะครับ เป็น b dot name แล้วก็เหมือนกัน อ่ะ คราวนี้เอามาบวกกัน มาราวๆนี้ ก็จะกลายเป็น a profit บวก b profit ลองดูว่าถูกไหมนะครับ อ่า มาละ ให้ตัวนี้เป็นสองทั้งหมดนะครับ โอ้ทำมันเข้าไปเจ็ดรอบ ของจริงคงไม่เยอะขนาดนี้ อาจารย์คงไม่โหดร้ายอันนี้ก็เป็น ให้เป็นหนึ่งทั้งหมดแล้วกัน อ่า ผิด กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หมด เห็นไหมครับ อันนี้ผิดนะครับ เพราะอะไร profit เป็น float เมื่อคำนวณคืออันนี้ผมรู้ว่ามันจะผิดหลังจากที่หลังจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เราเราเช็คแล้วใช่ป่ะ เออทำให้เรารู้ว่าตัวนี้มันถูกแหละ ดังนั้นมันจะไม่ผิดตรงเนี้ย มันจะไปผิดที่อื่น มันจะไปผิดตรงเนี้ย เป็นต้นไป คือเวลาเรียกตรงนี้เข้ามานะครับ ใส่ใส่อันนี้เข้าไป มันจะผิดตรงนี้แหละ ผิดผิดตรงกัน ดังนั้น เมื่อผิดสองบรรทัดนี้ มันก็น่าจะผิดที่การคำนวณนะครับ มาดูกันว่าผิดตรงไหน แสดงว่า profit เนี่ย มันเป็นศูนย์ใช่ไหม เมื่อกี้ แสดงว่ามัน return ค่านี้ออกไป ดังนั้นมันก็ต้องหาว่ามันผิดเพราะอะไร อ่า int i อยู่นี่ for i มันบวกกันไม่ มันไม่ได้ผลอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยศูนย์ price ย่อมมากกว่า อ๋อ ลืมไป ราคา ถ้าอันนี้มันเป็นศูนย์มันก็เป็นศูนย์หมดสิ ถือว่าไม่ถือว่าผิดนะ ขออภัยนะครับ price ต้องย่อมมากกว่า ต้นทุนดิ เออ เกือบละ เกือบละ เห็นว่าเมื่อกี้ทำให้ผมตีวงแคบได้ว่ามันผิดตรงไหนนะครับ เป็นสามแล้วก็หนึ่ง ถ้าหากว่าผมไม่ตีวงแคบ คือเช็คก่อน ผมจะไม่รู้เลยว่าผมต้องไปแก้ที่ตรงไหนก่อน ผมก็จะหาหมดทุกที่นะครับ ซึ่งมันจะยากนะครับ แนะนำว่าให้เช็คเสมอครับ เขียนอะไรไปเสร็จก็ต้องเช็ค หรือใช้ print f อะไรพวกนี้ในการเช็คเสมอ หมดยัง อ่า เรียบร้อย ได้แล้วนะครับ บวกกันได้ สามจุดแปด นี่คือทั้งหมดที่ทำมานะครับ ก็เดี๋ยวไปโหลดดูแล้วกันว่าทำแบบไหนบ้างนะครับ ลองลองทำดูนะครับ ตรงนี้ ถ้าทำได้เนี่ยมีคะแนนแน่นอน ในส่วนของ struct นะครับ โอ้จะไม่ยากอย่างที่คิด โอเค เดี๋ยวต่อไปไปดูเรื่อง recursive แล้วกันนะครับ จะมีคะแนนน้อยกว่านี้ แต่ว่าถ้าทำได้ก็คือมีโอกาสเต็มและเกือบเต็ม ถ้าทำไม่ได้ก็ศูนย์ไปนะครับ